เฮ้ยมีตัวอยู่บูมีตัวอยู่บู
มีหน้า มีหน้าอยู่บู
ได้บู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 
โอเคได้บูแล้วรีบขึ้นมา โอ้โหเฮ้ย
หนึ่งฟาดได้เออสวย
เฮ้ยถอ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 ยมันขี่มันขี่
ได้ล่างได้
ได้หมดป่ะน่ะได้หมดแล้ว
โอ้ยเหี้ยเจ็บ
สวย นนคอวะได้อยู่ รอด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 
สวย
ตายได้
ฮิวมันกันให้อาได้ด้วย
ตาย
ไม่ไหวแล้วนะ
เจ็บเจ็บเจ็บ
ล้างล้างล้าง
สวย ดึงกูดึงกูดึงกู
ยิงไปโย
มีหน้าตายแล้ว
กูจะแตกกูจะ
ได้หมดได้หมดได้หมด
ตาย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  กูโดนแอคกูโดนแอค
เฮ้ยมันจะเข้า
ข้างหน้ามีคน เสียก่อเกิดแล้วอ๋อไม่มีก่อเกิดตายเลย เฮ้ยแต่มึงยิงได้เดี๋ยวกูโซนให้มึงเพื่อนเดี๋ยวกูโซนให้เดี๋ยวกูโซนให้ สวย
สวย
แปลงร่าง
เยี่ยอะไร
กูมี
มันบอกว่าฮิวซ้อนอยู่ไง
เป็นไงเป็นไง หนีอาร์ตหนีอันนี้มึงต้องหนี <laughs> อันนี้มึงต้องหนี
เห็นซิลแล้วอาร์หนีเลย นั้นเดี๋ยว
จะตายจะตาย
ไม่เห็นมันนะ ได้
เจ็บแล้ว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 
ตายตายซุปตายซุปตายซุปตาย
ได้ว่ะ
แก่นอย่าตายนะเพื่อนกูไม่มีเลือด
ตีตี
เอามีอันตินะ
ซุปเพื่อนตกละ
กูเสริมให้นะเสริมให้นะ ไม่ได้
แพนด้าอยู่กลางแพนด้าอยู่กลาง ช่วยอยู่อ่ะช่วยอยู่
มีฟอร์ตี้แล้วมีฟอร์ตี้แล้ว
ฮิวหายยัง
3 วิ3 วิมีอันติ
เจ็บเจ็บ
มีอันตินะมีอันตินะ
สวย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 
โอ้ยไอหนึ่งตายกูหลุดกูหลุด
ได้แพนด้าได้แพนด้าได้แพนด้า
เอาเลยหนึ่งเอา ตัวกูไงเพื่อน เดี๋ยวเกาะหวยหนึ่งก่อน
อยู่นี่
แตกนะแตกนะใน
จบแล้ว
ใส่โล่ใส่โล่
บนได้บนคลิปเข้านะ จบได้จบ
<laughs> จบแล้วจบแล้ว จังหวะนี้ต้องได้แล้ว รออยู่รอโอ้โหเยอะนะเพื่อน มันโดดแล้วมันโดดแล้วมันโดดแล้ว มึงโดนแข่งอะเพื่อน โคตรเจ็บโคตรเจ็บ สวนสวนสวน
เข้าได้เข้าได้เข้าได้ กูโดนไหนกูโดนไหน
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเมื่อกี้มันกลายเป็นไก่
เจ็บลิเจ็บลิเจ็บลิเจ็บ
มีคนคอยว่ะ
ได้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 สวย
ไอ้เชี่ย
เดี๋ยวตัวฟรีตัวฟรีอ่ะ เจ็บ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 
สวยครับ
เล่นดูนี่
กูได้ล่างกูได้ล่าง
ได้ได้เกี่ยว
วิ่งเลยวิ่ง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 ไอ้เหี้ย2 วิ2 วิ2 วิ2โอ้โห ไม่ทัน
โอ้โหผมคิดว่า
เฮ้ยโอ้โหไม่มีคนรับว่ะ สวย
บอกแล้วมันใจเพื่อน
มาเดี๋ยวเรามาสรุปผลกำไรวันนี้กันว่าเราได้กี่ดาวนะ Commander V ว่ะเริ่มจาก Commander นะมาดูว่าจะไป Supreme ได้ไหมนะเล่นทุกวัน โอเคเจอกันใหม่พรุ่งนี้บ๊ายบาย